สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบของจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ ตัวเลขแต่ละตัว 235 อันนี้เรียกว่าตัวตั้งนะคะ อันนี้เรียกเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ 124 อันนี้เรียกว่าอะไรคะ มันโดนทำอะไรอยู่ มันโดนลบอยู่ อันนี้เรียกว่าตัวลบนะคะ แล้วก็เท่ากับคำตอบได้ออกมาเท่าไหร่ ตัวนี้เรียกว่าผลลัพธ์ ทวนนะคะ 235 235 อันนี้เราเรียกว่าตัวตั้ง 124 อันนี้เราเรียกว่าตัวลบ แล้วก็ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้เรียกว่าผลลัพธ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบโดยที่ตัวตั้งก็คือตัวนี้ไม่เกิน 1,000 หลักการลบเหมือนการบวกเปรียบเลยนะคะที่เราทำเหมือนยังไง วางเลยค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย รู้ได้ไงว่ามีแค่หลักร้อย เราเรียนกันมาตั้งแต่บทต้นๆแล้วใช่ไหมคะ ตัวเลขหลังนี่เราเรียกว่าหลักหน่วย หลักถัดมาเรียกหลักสิบ หลักที่สามเรียกหลักร้อย มีแค่สามหลักเองเราก็เขียนแยกเอาไว้เลย ร้อยสิบหน่วยค่ะ วางตัวเลขลงไปค่ะ 3อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ300 2อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ20 5อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ5 ลบค่ะ 1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100 2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20 4อยู่ในหลัก หน่วยมีค่าเท่ากับ4จากนั้นเมื่อวางตรงหลักเรียบร้อยลบกันเลยค่ะ5ลบ4เหลือ1 2ลบ2เหลือ0 3ลบ1เหลือ2คำตอบคือ201อีกสักข้อหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ข้อนี้ต้องขอยืม3อยู่ในหลักร้อย5อยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลักหน่วยลบ1 7 8ข้อนี้เราจะได้ลบแบบที่ขอยืมแล้ว9ลบ8ได้1ค่ะตัวนี้5ลบ7ได้ไหมไม่ได้ต้องขอยืมเลขข้างบนมันน้อยกว่าเลขข้างล่างเห็นไหมคะ อย่างนี้ต้องขอยืมค่ะไปยืม3มาค่ะ ไปยืม3มา1 3ถูกยืมไป3ก็เหลือแค่2พอไปยืมมาปุ๊บตัวเลขนี้เป็นเท่าไหร่คะเป็น15แล้วไปยืมมาเป็น15 15ลบ7ได้8ค่ะ2ลบ1เหลือ1คำตอบคือ181 15ลบ7หนูก็นับไปค่ะ7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14 15ถ้าใครยังไม่ชำนาญ ใช้วิธีนับไปก่อนนะเพราะว่าเลขตรงนี้มันจะไม่เยอะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรายืมมาได้แค่1ใช่ไหมตรงนี้เต็มที่เลขมันก็จะไม่เกิน20แล้วดังนั้นถ้าใครยังไม่คล่องนับนิ้วไปก่อนนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งอันนี้คือตัวอย่างที่ขอยืมใช่ไหมคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งจำนวนหลักไม่เท่ากันละกันนะคะ เหมือนเดิมเลยที่คุณครูบอกค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลัก หน่วย วางตัวเลขลงไปตามหลักค่ะ ฝั่งนี้7อยู่ในหลัก หน่วย มาวาง1อยู่ในหลักสิบ หลักร้อยไม่มีตัวเลขใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะใส่ศูนย์ไว้ ศูนย์ตรงนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ ป้องกันความสับสนหนูใส่ไว้ก็ได้นะคะ8ลบ7มีอยู่8หักออกไป7เหลือ1ค่ะ5ลบ4เหลือ5ลบ1เหลือ4 2ลบ0เหลือ2ค่ะคำตอบคือ241เหมือนเดิมเลยค่ะ เน้นย้ำเหมือนเดิม แม้ว่าจำนวนหลักจะไม่เท่ากัน ตัวเลขนี้มี3หลัก ตัวเลขนี้มี2หลัก แต่หลักการลบยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือดูที่ค่าของเลขโดด หลักหน่วยลบหลักหน่วย หลักสิบลบหลักสิบ หลักร้อยลบหลักร้อย วันนี้พอแค่นี้นะคะ นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดู แล้วหากมีข้อสงสัยก็สอบถามคุณครูได้ตลอดเวลาเช่นเดิมเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ